กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปกปายกันเบิดกันสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยในสำหรับมื้อนี้ก็ทางบ่าวเก้าสิพาพี่พาน้องมาหาทางอ่าแม่ทางบ่าวเก้าพี่น้องเนาะทางบ่าวเก้าก็กับสาวกึมก็พาแม่เฒ่าบ่าวเก้ามาฮอดอันห้องหมอลาวเวียดไปที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อยู่ในสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอยู่ในหลักแปดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บอกก็มาเปิดคลิปอยู่ข้างนอกพ่อแม่พี่น้องอะนะ โดยเดี๋ยวบอกก็สิพาพี่พาน้องมาอ่าไปทักทายสบายดีทั้งแม่เฒ่ากันครับพ่อเฒ่าของบอกก้าพี่น้องอยู่ข้างในเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ทางบอกก้าสิสอบถามนำอันท่านหมอเพิ่นว่าเพิ่นให้ถ่ายอยู่บ่พี่น้องอะเนาะโดยโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ลายยังห่างไปทักทายสบายดีทั้งแม่เฒ่าบอกก้ากันเลยพี่น้อง
มาแม่ไปเลย
ไปกันเลย นี่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวเก้ามาฮอดห้องหมอลาวเวียดไปที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตอนนี้ทางแม่เฒ่าของบ่าวเก้าเพิ่นก็อยู่ข้างในพี่น้องเอ้ยเนาะวันนี้ก็ทางบ่าวเก้ามากับอันลูกชายแล้วก็ลูกสาวแล้วก็สาวเลื่นพร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะเออสบายดีสาวเลื่นสบายดี
สบายดี
โดยเป็นจะได้นั่งอยู่ข้างในจ้ะนะ
เจ็บหัว
จิ้มหัวคิวแอร์บ่
แม่น
อ๋อสาวเลื่นเพิ่นกับคนบ่แข็งแรงบ่ได้พ่อแม่พี่น้องอะเนาะว่าถึกแอร์หน่อยหนึ่งก็คิวพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีป่ะลุงลูกล่ะสบายดีป่ะลุงเนาะ
สบายดีปะลุง
โดย
อย่างนั้นนะ
บ่รู้จักแล้วจักรถหยังแล้วอ่ะสบายดีป่ะลุงน้องปุ้ย
สบายดีปะลุง
โดยอ่ะสบายดีป่ะลุงลูกล่ะมาเอ้ย
สบายดีไว้ลูก
สบายดีปะลุง
โดยพาพาตุ้ย
อย่างนั้นนะ
พาแม่ตุ้ยมาห้องหมอบ่ลูก
โดย
โดยบ่ลูก <laughs> อ่ะก็สิทางบ่ก็สิพาพี่น้องไปทางข้างในกันก่อนพี่น้องอะเนาะ
โดย มากินอืมแม่ไม่รู้จักกุ้มบ่
ทางแม่เฒ่าบ่เก้าเพิ่นก็นอนพักผ่อนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสบายดีแม่สบายดี
สบายดี
โดยเป็นจั่งใดแม่
อืมเพิ่นก็ใช้ดูดใช้ยาให้แล้วลูก
โดยมีแรงแหน่บ่จักหน่อยบ่ไคแหน่บ่
อืมตอนลงจากรถนั่นสิเป็นวินตอนลงจากรถ
เป็นวินหัวแรงเนาะ
มารถมันกับบานนี่
โดย
บัดนี้เพิ่นก็ว่าใส่ยาดีวินให้ได้คือสีไข้แน่
โดยแม่เฒ่าของบ่เก้าจนชีดเบิดพี่น้องเอ้ยเพิ่นนะ
โอ้ย
เมื่อยแรงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตอนโจมลงจากรถทำแม่ฮอดว่าสิซอกพุ่นแหละ
อ๋อ
ว่าสิโอ้ยตายบ่ไหว
ดีแต่โจมมาไวนะแม่เนาะ
แม่น
โดยให้ทางพ่อเฒ่าบ่าวเก้าเพิ่นโจมโจมบ่แพ้มื้อเช้านี้พี่น้องเอ้ยเอออ่ะสบายดีพ่อสบายดีโดยอ่าทางบ่าวเก้าก็ดีมกดีใจพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้พาแม่เฒ่ามาฮอดโรงหมอเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะทางบ่าวเก้าก็ดีมกดีใจอ่าเพิ่นก็สิไข้แน่บ่หรือจั่งใดก็พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรอรับเบิ่งรับชมกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอ่าก็ทางบ่าวเก้าก็ขอบคุญขอบคุณหลายเด้อทางเอื้อยอยู่ต่างประเทศเนาะที่ว่ายื่นมือเข้ามาช่วยทางอ่าแม่เฒ่าบ่าวเก้าพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เพิ่นให้มาส่ำใดขอให้กลับคืนไปหาทางเอื้อยร้อยเท่าพันเท่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยทางเอื้อยเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้ประสงค์ออกนามพี่น้องเนาะอืมเป็นจั่งใดกินข้าวกินน้ำแล้วบ่พ่อ
กินข้าว
อ๋อกินแล้วทางแม่ได้กินข้าวแล้วบ่แม่
กินแล้ว
อ๋อเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยกินก็บ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินข้าวสองสามคำ
อืม
กินพอบ่ให้มันร้อนท้อง
โดย
มันบ่อยากข้าว
เพิ่นใส่สโลมให้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวเก้าก็ขอบบุญขอบคุณทางสาวกึมหลายเด้อที่พาขับพามาหาหมอพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นเสาหลาย
อ่าขอบบุญขอบคุณทางสาวกึมสาวหลายพร้อมพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีสาวกึมสาวหลายโอ้ยทางบ่าวเก้าก็อ่าจักสิหารถทางใดพี่น้องก็คือสิยากเติบพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ก็สิเบิดแล้วสโลมนี่ก็ได้
เพิ่นเป็นไว้
อืม
เพิ่นเป็นไว้เพิ่นบ่กล้าถ้าเพิ่นไปกินข้าวแล้ว
กินแล้วอ่าก็ให้แหน่เพิ่นได้อยู่ห้องส่วนตัวพี่น้องเอ้ยทางแม่เฒ่าบ่าวเก้าก็ได้
เออมาคนเมื่อยแฮงเพิ่นให้มาอยู่ห้องเพิ่นเด้
โดย
เพิ่นบ่ให้อยู่ปนหมู่คนแบบมันลุกไปแล้วมันเป็นหัวใจเมื่อยบ่ลูก
โดย โดยตอนนี้ก็ทางแม่เฒ่าบ่าวเก้าเพิ่นก็ได้อยู่ในห้องฉุกเฉินพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวเก้าก็ได้เห็นแม่เฒ่ามาอยู่ในมือหมอก็ทางบ่าวเก้าก็โล่งใจแน่พี่น้องเอ้ย
อืมเมารถก็พอเมารถ
โดย
แทงเส้นก็ยากเลย
แทงเส้นยากบ่
โดยบ่ยากเส้น
เส้นเส้นจม
บ่มีจมมันเมื่อยแทงบ่นี้ก็บ่ได้บ่นี้ก็บ่ได้
อื ม อืม
บ่นี้ก็บ่ได้เพิ่นติดไว้
โดย
มาได้
จังได๋ก็เบิดแล้วสโลมนี่ก็ได้
อืม
ถามสอบถามเพิ่นเพิ่นเมื่อกี้นี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่บ่ได้ให้บ่ได้ให้นอนแม่เอ้ย
นอนบ่
บ่บ่ได้นอน เดี๋ยวก็เพิ่นใส่หืดใส่ยาเบิดแล้วก็เพิ่นสิวางยมวางยาให้แต่เราก็ได้กลับแล้วจักหน่อยก็ได้
แม่น
<laughs>
บ่นอนก็บ่นอนเพิ่นให้เมือแล้วก็เมือ
โดยอ่ะทางบ่าวเก้าสิออกไปข้างนอกก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิปล่อยให้ทางอ่าแม่เฒ่าเพิ่นนอนพักผ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อสะลมเบิดเพื่อยาเบิดพี่น้องเอ้ยปล่อยให้เพิ่นนอนพักผ่อนซะพี่น้องเอ้ยเนาะเออสบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางบ่าวเก้าก็ได้มาอยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่ได้เอาขากล้องมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้เอามือจับพี่น้องเอ้ยก็ทางบ่าวเก้าได้ยกมือเดียวก็ข้างข้างเดียวก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะโดย เอ้อทางแม่เฒ่าบ่าวเก้ากับทางบ่าวเก้าก็ให้ปล่อยเพิ่นนอนพักผ่อนก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยพอดีเพิ่นก็อยู่ข้างในกันพี่น้องเอ้ยทางบ่าวเก้าก็สิออกมาข้างนอกมาปิดกล้องให้พี่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยอยู่อยู่ในห้องหมอกับพี่น้องเอ้ยเข้าไปเมื่อกี้นี้ก็ได้เย็นจ้อยๆอยู่ในห้องหมอกับพี่น้องเอ้ยมีแต่รถท่านหมอเบิดแถวนี้พี่น้องเอ้ยอ่ะพี่น้องนอกจากคลิปนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็สิขอถ่ายเพียงส่ำนี้พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยช่วงนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็มีแต่อุปสรรคพี่น้องเนาะจะเฮ็ดจั่งใดดีอ่าเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปดอกพี่น้องเนาะทางบ่าวเก้าก็สิสู้ต่อไปพี่น้องเอ้ยอ่ากล้องบ่าวเก้าก็เลื่อนเลื่อนไปแฮงเมื่อกี้กับพี่น้องก็กราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องกันเบิดกันสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่ทางบ่าวเก้าก็สิอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยถ้าว่าว่าเขาว่าผิดพลาดประการใดทางบ่าวเก้าก็กราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องกันเบิดกันสุผู้สุคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดย ก็ทางบ่าวเก้าก็ขอขอบคุณขอบคุณทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับเบิ่งรับชมแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้าก็สิอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสุดท้ายนี้บ่าวเก้าขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี